ห้า จุดตายสำหรับการทำพินัยกรรมที่หากว่าผิดพลาดตรงนี้ไปแล้วจะทำให้พินัยกรรมของเรากลายเป็นเศษกระดาษมีอะไรบ้าง เพื่อที่ว่าหากว่าเราอยากจะทำพินัยกรรมเอง จะได้รู้ว่าตรงไหนคือจุดที่ต้องระวังที่สุดค่ะ จุดแรกเลยนะคะ คือจุดที่สำคัญที่สุดแต่หลายคนมองข้ามไป ก็คือวันที่ที่ทำพินัยกรรมค่ะ เพราะว่าวันที่ที่ทำพินัยกรรมเนี่ยหลายท่านเลยนะคะทำพินัยกรรมโดยที่ไม่ได้ลงวันที่ เพราะว่าก็เหมือนเขียนไว้อะค่ะเฉยๆว่าต้องการมอบอะไรให้ใครแต่ลืมทำวันที่ วันที่ในการทำพินัยกรรมนั้นเป็นวันที่สำคัญที่สุด เพราะว่ากฎหมายต้องการที่จะรู้ว่าผู้ทำพินัยกรรมนั้นทำพินัยกรรมในวันที่เท่าไหร่ แล้วในวันที่ทำพินัยกรรมนั้นน่ะผู้ทำพินัยกรรมอ่ะยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์อยู่จริงหรือไม่ ดังนั้นหากพินัยกรรมฉบับใดไม่มีวันที่ที่ทำพินัยกรรม พินัยกรรมฉบับนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ จุดตายที่สองที่ต้องระวังเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของพยานในพินัยกรรมค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราทำพินัยกรรมในแบบที่ทำเป็นหนังสือ ก็คือพินัยกรรมที่ให้มีการใช้พิมพ์พิมพ์หรือมีคนอื่นเขียนให้ พินัยกรรมนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้เขียนด้วยลายมือตัวเองทั้งฉบับ จะต้องมีพยานลงลายมือชื่ออย่างน้อยสองคน ซึ่งหากพินัยกรรมฉบับใดที่ทำแบบเป็นหนังสือ แล้วกฎหมายบังคับว่าต้องมีพยานสองคน แล้วเราไม่มีพยานเลย หรือมีไม่ครบถ้วน หรือว่ามีครบสองคน แต่หนึ่งในสองคนหรือทั้งสองคนนั้นน่ะเกิดมีมีปัญหาเรื่องความสามารถ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งในสองคนนั้นเป็นคน วิกลจริต ก็ทำให้บุคคลที่เป็นพยานในพินัยกรรมที่ไม่ครบถ้วนนั้น หรือครบถ้วนแต่ว่า ขาดคุณสมบัติพวกนี้ เท่ากับพินัยกรรมฉบับนั้นไม่มีพยานค่ะ พินัยกรรมฉบับนั้นก็จะเสียไปนะคะ จุดตายจุดที่สามค่ะ จุดนี้เจอบ่อยมากค่ะ ก็คือว่าเราเนี่ยรักรักมาก สมมุติว่าเราเนี่ยรักคนนี้มากเลย เราอยากให้เขาเนี่ยเป็นเป็นผู้รับมรดกของเรา เรากลัวเขาจะไม่ได้ เราก็เลยไปเอาคนที่จะรับมรดกของเราตามพินัยกรรมเนี่ยมาเซ็นเป็นพยานในพินัยกรรมฉบับนี้ค่ะ กฎหมายห้ามเลยนะคะ ถ้าผู้มีสิทธิ์รับมรดกในพินัยกรรมเข้ามาเซ็นเป็นพยานในพินัยกรรมฉบับนั้นเมื่อไหร่ พินัยกรรมในส่วนนั้นถือว่าเสียไป จุดตายจุดที่สี่ค่ะ ก็คือว่ากรณีที่เราทำพินัยกรรมแล้วอะค่ะ บางทีพิมพ์ไปแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าเขียนแล้ว ตอนจะลงชื่อเนี่ยมาเห็นว่า เอ้ย เราอยากจะแก้มีความผิดนิดหน่อย เราคิดว่านิดๆหน่อยๆ ไม่อยากทำใหม่เราก็ขีดค่า แล้วเราก็เซ็นไป พินัยกรรมใดก็ตาม หากจุดใดมีส่วนที่จะต้องตกเติม แก้ไข มีการขีดค่า อย่าลืมเซ็นกำกับตรงจุดนั้นไว้ด้วยนะคะ และจุดตายสุดท้ายนะคะ ก็คือจุดตายที่ห้าค่ะ ก็คือสภาพจิตใจของผู้ทำค่ะ โดยหลักนะคะ คร่าวๆ เวลาเราทำพินัยกรรมเนี่ย เราก็จะเขียนว่าทำที่ไหน ทำวันที่เท่าไหร่ ตัวเราคือใคร และอย่าลืมใส่ข้อความไปสักนิดหนึ่งนะคะว่าขณะทำพินัยกรรมฉบับนี้ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีทุกประการ หากพินัยกรรมฉบับนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าตอนเราทำพินัยกรรมนะเรามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์พินัยกรรมก็ใช้ได้ค่ะ แล้วถ้าถามว่าอ้าวแล้วทำผิดไปแล้วทำยังไงดีล่ะดูรายการแล้วกลับไปดูพินัยกรรมที่บ้าน อ้าวทำผิดไปแล้วทำยังไงอย่างนี้เราแก้ไขยังไงตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะแม้พินัยกรรมเราจะทำผิดพลาดเราทำใหม่ค่ะฉบับเดิมแก้ไขไม่ต้องกลับไปแก้ไขฉบับเดิมนะคะฉีกทิ้งขีดฆ่ายกเลิกไปเลยค่ะแล้วทำฉบับใหม่ทำวันที่ให้อัปเดตแล้วทำให้ถูกต้องพินัยกรรมฉบับใหม่ก็ยังใช้ได้ค่ะอย่ารอนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยพินัยกรรมแก้ไขได้เสมอแต่ถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วอันนี้แหละค่ะแก้ไขไม่ได้แล้วแม้กระทั่งว่าพนักงานอัยการหรือแม้กระทั่งท่านผู้พิพากษาก็ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้อีกต่อไปถ้าหากว่ามีปัญหาข้อกฎหมายใดๆและอยากปรึกษานะคะสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิทั่วประเทศใกล้บ้านท่านยินดีให้คำปรึกษาเสมอหรือโทรที่สายด่วนได้นะคะหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดอัยการคุ้มครองสิทธิ์ช่วยท่านได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ